ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้นปรินิพพานนานแล้ว พระองค์นั้นเป็นสรณะ ธัมมัญจะ สังฆัญจะ ถึงพระธรรมด้วย ถึงพระสงฆ์ด้วย ขอโอกาสกราบถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระ ผู้มีอายุพรรษาการเหนือข้าพเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง สหธรรมิกผู้ประพฤติ ทั้งทางด้านคันธธุระและวิปัสสนาธุระด้วยความเคารพครับ เจริญในศีลในธรรม แด่น้องสามเณรผู้เป็นเหล่ากอของสามณะ ทุกๆท่าน ธรรมสวัสดีขอความผาสุกจงมีแก่ศรัทธาที่ใคร่ในธรรมทุกท่าน ขอแสดงความเคารพ คุณโยมอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จิตติศักดิ์ ณ สงขลา คุณโยมอาจารย์ผู้ถวายความรู้ในรายวิชา นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศการศึกษา วันนี้กระผมอาตมภาพ พระเจษฎา อัคควัณโณ ป้องศรี นิสิตชั้นปีที่ 3 คณะครุศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็จะนำ present นำเสนอคุณโยมอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จิตติศักดิ์ ณ สงขลา ซึ่งท่านเป็นอาจารย์ผู้ถวายความรู้ วันนี้ก็จะนำ present เสนอในหัวข้อเรื่อง การพัฒนาชุดการสอนออนไลน์แบบมีปฏิสัมพันธ์ผ่าน Google Classroom เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้รายวิชาพระพุทธศาสนา ความเป็นมาและความสำคัญ การเปลี่ยนแปลงการศึกษาในศตวรรษที่ 21 การศึกษาได้เปลี่ยนแปลงจากรูปแบบดั้งเดิม สู่การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่มีบทบาทมากขึ้น ความสำคัญของวิชาพระพุทธศาสนา เป็นวิชาที่มีความสำคัญในการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาแก่ผู้เรียน ศักยภาพของ Google Classroom เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยให้ครูและนักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ในการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และต่อเนื่องทั้งในและนอกเวลาเรียน วัตถุประสงค์และสมมติฐานการวิจัย กับผมอาตมาภาพก็จะขอยกวัตถุประสงค์มา 4 หลักใหญ่ๆ เพื่อให้รู้ว่าวัตถุประสงค์ที่ 1 เพื่อพัฒนาชุดการสอนออนไลน์แบบมีปฏิสัมพันธ์ผ่าน Google Classroom สำหรับรายวิชาพระพุทธศาสนา 2. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของชุดการสอนออนไลน์ตามเกณฑ์ 80% 3. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังเรียน 4. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อชุดการสอนออนไลน์ นี่คือวัตถุประสงค์ ตอนนี้เรามาดูสมมติฐานการวิจัย ก็จะขอยกมา 3 หัวข้อใหญ่ๆ นั่นก็คือ 1. ชุดการสอนออนไลน์มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ 80% 2. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ 3. นักเรียนมีความพึงพอใจต่อชุดการสอนในระดับมาก ทีนี้ศรัทธาท่านคุณโยมอาจารย์ และก็ผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับ ทีนี้เรามาดูแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะครับ ว่าเป็นอย่างไร แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนั้น การเรียนการสอนแบบออนไลน์ รูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและอินเทอร์เน็ตในการถ่ายทอด เนื้อหา การสื่อสารและการประเมินผล เน้นความยืดหยุ่นและการเรียนรู้แบบผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะครับ Google Classroom แพลตฟอร์มการจัดการเรียนรู้ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการจัดการเนื้อหา กิจกรรม และการสื่อสารระหว่างครูกับนักเรียน สามารถใช้ร่วมกับเครื่องมืออื่นๆของ Google ทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์เป็นทฤษฎีที่เชื่อว่าการเรียนรู้เกิดจากการที่ผู้เรียนสร้างความรู้ขึ้นด้วยตนเอง ผ่านประสบการณ์และทดลอง การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและการแก้ปัญหา ทีนี้ศรัทธาท่านมาดูวิธีดำเนินการวิจัย คุณโยมอาจารย์ อาตมาก็จะอธิบายถึงวิธีดำเนินการวิจัย ศึกษาและวิเคราะห์ ศึกษาหลักสูตร สภาพปัญหา และความต้องการของผู้เรียน การออกแบบและพัฒนาชุดการสอนออนไลน์แบบมีปฏิสัมพันธ์ผ่าน Google Classroom ตรวจสอบคุณภาพ ให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบความเหมาะสมของเนื้อหาและกิจกรรม ทดลองใช้แน่นอนครับ ถ้าเรามีแผนแล้วเราก็ต้องทดลองใช้และก็ปรับปรุงว่าเรามีความสามารถใช้ในสิ่งที่เราสร้างขึ้นมานั้นได้มากขนาดไหน การทดลองใช้นั้นก็นำไปทดลองใช้กับกลุ่มตัวอย่างนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 อย่างนี้เป็นต้น ประเมินผล วิเคราะห์ประสิทธิภาพผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและความพึงพอใจ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย ชุดการสอนออนไลน์แบบมีปฏิสัมพันธ์ ผ่าน Google Classroom ที่ออกแบบให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้รายวิชาพระพุทธศาสนา แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ก่อนเรียน หลังเรียน เป็นแบบทดสอบปรนัยชนิดเลือกตอบ 4 ตัวเลือก เราก็จะจำลองขึ้นมา 30 ข้อ อย่างนี้เป็นต้น แบบสอบถามความพึงพอใจของนักเรียน เป็นแบบสอบถามมาตรฐานส่วนประมาณ 5 ระดับ แบ่งเป็น 4 ด้าน 4 ด้านนั้นก็ได้แก่ 1. ความน่าสนใจของเนื้อหา 2. ความเหมาะสมของกิจกรรม 3. ความสะดวกในการใช้งาน และก็ 4. ประโยชน์ที่ได้รับนั่นเอง นี่คือเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย ต่อมาชุดการสอนออนไลน์ที่พัฒนาขึ้นนั้น ก็จะมีหน่วยที่ 1 พุทธประวัติและคุณธรรมของพระพุทธเจ้า ให้นักเรียนเรียนรู้ผ่านวิดีโอแบบฝึกหัด Google Form กระทู้ถามตอบอย่างนี้ แล้วก็หน่วยที่ 2 ไตรลักษณ์กับการดำเนินชีวิต ให้นักเรียนระดมความคิดผ่าน Google Doc ทำแบบฝึกหัดในฟอร์ม อย่างนี้เป็นต้น หน่วยที่ 3 อริยสัจ 4 กับการแก้ปัญหา ให้นักเรียนถามตอบใน Google Classroom แบบฝึกหัดวิเคราะห์กรณีศึกษา หน่วยที่ 4 ศีลห้าและการอยู่ร่วมในสังคม แสดงความคิดเห็นผ่านฟอรัม สะท้อนคิดผ่าน Google Form แบบนี้เป็นต้น ตอนนี้คุณโยมอาจารย์และก็ศรัทธาทุกท่านมาดูผลการวิจัยนะ ว่าเป็นอย่างไร 83.50% ประสิทธิภาพระหว่างเรียนนั่นก็คือ E1 คะแนนเฉลี่ยจากการทำกิจกรรมและแบบฝึกหัดระหว่างเรียน 85.20% ประสิทธิภาพหลังเรียน นั่นก็คือ E2 คะแนนเฉลี่ยจากการทำแบบทดสอบหลังเรียน 4.28.5% นั่นคือความพึงพอใจโดยรวม นักเรียนมีความพึงพอใจต่อชุดการสอนออนไลน์ในระดับมาก ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน 26.85 แสดงว่าสูงกว่าก่อนเรียน 18.73% อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 แสดงให้เห็นว่าชุดการสอนออนไลน์ที่พัฒนาขึ้น สามารถส่งเสริมการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็จะขอสรุปและข้อเสนอแนะ สรุปผลวิจัยนั่นก็คือชุดการสอนออนไลน์มีประสิทธิภาพสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนด 80% ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญ นักเรียนมีความพึงพอใจต่อชุดการสอนในระดับมาก นักเรียนสามารถเชื่อมโยงหลักธรรมกับชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น นี่คือการสรุป ต่อมาคือข้อเสนอแนะ ควรขยายผลการใช้ชุดการสอนออนไลน์ไปยังรายวิชาอื่นๆด้วย คุณครูควรได้รับการอบรม การออกแบบกิจกรรมการสอนออนไลน์ สถานที่ศึกษาควรสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยี ควรศึกษาผลการใช้ชุดการสอนในกลุ่มตัวอย่างที่หลากหลายอย่างนี้เป็นต้น กับผมอาตมภาพ พระเจษฎา อัคควโน ป้องศรี นิสิตชั้นปีที่ 3 คณะครุศาสตร์ของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้นำ present เสนอ ในเรื่องการพัฒนาชุดการสอนออนไลน์แบบมีปฏิสัมพันธ์ผ่าน Google Classroom เพื่อส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาพระพุทธศาสนา ในรายวิชาที่คุณโยมอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จิตติศักดิ์ ณ สงขลา ท่านได้ถวายให้ความรู้ในรายวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศการศึกษา ก็ขอจบนำเสนอ present ในรายวิชานี้ ขอความเจริญยิ่ง ความพิพัฒนมงคล ความสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่คุณโยมอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จิตติศักดิ์ ณ สงขลา อาจารย์ผู้ถวายความรู้ในรายวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศการศึกษา และก็ศรัทธาท่านที่รับชมทุกท่านผู้ที่ใคร่ในธรรมในคุณงามความดี ขอความเจริญผาสุกความเจริญยิ่งจงมีแก่ท่าน เอวังโหนตุ ขอยุติเพียงเท่านี้ เจริญพร เจริญในธรรม นำสุข